เอง
เฮียฮิม
ครับผมอากง
ลงนะ สงครามมาเลย
ไม่ได้ลงอากงปิดเลย กวยเตี่ยว
ฮ่า
กวยเตี่ยว กวยเตี่ยวกวยเตี่ยว ตอนนี้ก็มีสงคราม
คุณสักกรินครับ
เขาเมียงอ่ะ
เชิญเลยครับ
รู้สึกจะยอมแพ้แล้ว
สักกรินเสมสุขครับ 19 ตุลา 39 วันเสาร์ปีชวด
ยังไม่ต้องยุ่งเขา
เฮีย
อย่ายุ่งกับเขา อย่ายุ่งกับเขา
มันออกสื่อเยอะเฮีย
ไปแล้วนะครับ ส่ง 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 ส่งไอ้ โล้นไป
ไอ้โล้น ไอ้โล้น
วันนี้เป็นรถ
สักกรินเสมสุข 19 ตุลา 39 วันเสาร์ปีชวด 123/49
ไป
ไป จี จี หมก เจอกันอยู่
เจอกัน
ทำงานอยู่ใน
ในไหน ทุกวัน
ทุกวันนี้
อ่าอยู่ work from home ครับทำงานที่บ้านครับ เป็นเกี่ยวกับโปรแกรมเมอร์ครับ
พูดดังๆครับ
นึกว่า เป็น ครู ได้สอนอะไรยังครับ
ห้า
ได้เปิดคอร์สเปิดอะไรยังไม่มี
ไม่มีครับผม
แล้ว
แล้ว กลับ มุกดาหาร
ดาหาร
บ้างไหม
ยังไม่ได้กลับครับ
ทำไมล่ะ
ก็ช่วงนี้คือแม่ป่วยครับช่วงล่าสุดก็เลย อยู่กับแม่ครับแม่เดินทางยากเลยครับ
อืม มา เพราะ หรือนะ นี่ ฮ่า
รอบที่แล้วอาจารย์ รอบที่แล้วที่จองไว้ที่ไม่ได้มาอาจารย์ก็มา
ใช่ ไง หรือจะไป เจอ ที่ เต็กเต็กกาหรือ ฮ่า ถาม
ถามมา
ถามเรื่องพ่อกับแม่ครับมีอะไรน่าเป็นห่วงไหมแม่เพิ่งหายจากวัณโรคแล้วปอดข้างหนึ่งเป็นแผลมีโอกาสจะกลับเป็นอีกไหม พ่อเกิดปีมะโรงแม่เกิดปีเถาะครับ พ่อ20แม่18แล้วก็ถาม อาม่าอากงมีอะไรน่าเป็นห่วงไหม เซียม หง
เซียวหงแซ่ลิ้มน่าจะเป็นอาเหล่ามากครับ
อีอยู่ไหน
น่าจะอยู่วัดป่าที่มุกดาหาร
อืม
ต่อ
แล้วก็ควรทำธุรกิจเกี่ยวกับเกมในคอมต่อไหมควรมีหุ้นส่วนหรือดีไหม
อะไรนะธุรกิจเกม
เกมครับเกม
ธุรกิจเกี่ยวกับเกม
เล่นในโทรศัพท์มันเป็นแอปพลิเคชันเกม
อ่า
ฮะ ลูกค้า
ค้า
<laughs> ใช่ครับ เล่นบ่อยครับอาจารย์ เล่น
เล่น
ทั้งวัน
ทั้ง ใช่ครับ
ว่าง
ว่าง
ว่างปั๊บ
เอา
เอาเลย
ใช่ครับ
ใช่ อาจารย์นั่งดูอยู่
ตีไปตีมา
ตี
สนุกหรือ
สนุกอยู่อาจารย์
นี่ ไอ้กา
ใช่เลย
อีกคน ถาม คือจะทำ ต่อดีไหมเกมในคอมครับอาจารย์หรือถ้าทำเราควรมีหุ้นส่วนหรือว่าทำคนเดียวดีแล้วก็ตัวเองกับแฟนมีโอกาสประสบความสำเร็จการทำธุรกิจนี้ไหมธุรกิจเสริมเป็นทำเกมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีอาจารย์ชี้แนะว่าควรทำแนวไหนดี แล้วก็ ปีชวดครับ
ปี
แล้วก็บ้านที่อยู่มีอะไรต้องแก้ไขหรือควรทำอะไรให้ถูกต้องหรือไม่ บ้าน ที่ กาดหลวงไม่ใช่
ภาคกลาง
ภาคกลางนั่นหรือ
ใช่
เข้า
หมู่
หมู่บ้าน พบสามแยก เลี้ยวขวา
ใช่
เจอ สี่แยก
ซ้าย
ข้าม ข้ามไป บ้านอยู่ ห้องที่9ทางขวา นับมา
ใช่ครับ
ห้องที่9แต่ ตึก ที่2มันเป็น
กลุ่ม
กลุ่ม
ใช่ครับทาวน์โฮม
ห้องห้องหรือ
ใช่ครับเป็นทาวน์โฮม
คุยกับเจ้าที่ แป๊บ นะ จ้า ไป ชวนกิน
กิน
เหล้าดีกว่า
ผ่าน
ผ่าน ดี เจ้าที่ชอบเล่าสี บอกอีช่วยนะ นะ รึวัด
นรุวัฒน์
นฤวัฒน์นฤวิทย์
นรุวัฒน์
มีไหมครับ
น่าจะเป็นลุงนะน่าจะเป็นลุงนรุวัฒน์เสี่ยวเฉิง
ทหาร
เป็นทหาร
ทหารใช่ครับเป็นฝรั่งเออเป็นลุงครับน่าจะเปลี่ยนชื่อไปแล้ว
อีอยู่ไหน
คำชะอีครับอยู่มุกดาหาร
ป่วยไหม
ไม่ยังไม่แน่ใจยังไม่ได้ติดต่อเลยครับ
มี
โอกาส
โอกาสบอกอี
บอก
ได้ครับ
ตรวจไต
ครับผม
ทำบุญโลงนะ
บัว
บัวลีล่ะ
บัวลีเป็นปู่ครับ
ตายนานแต่อยู่นะครับ
ว่าแล้วครับ
โชซิโกมาตั้งป้ายให้เซียมหงกับบัวลีนะ
ได้ครับ
ปีหน้าชงอย่าลงทุน
เด้อ
เถอะเด้อ
เด้อ
มันจะยับถามว่าลงทุนที่พวกนี้ติด ดีไหม
ดีไหม
ลงปีนี้ หรือ
ลิบซุง
ลิบซุง งด ทันที และ
ปะ
ปะ
ประคอง
และประคอง ก็ปีหน้าก็ชงงดลงทุนก็ประคองไปเรื่อยๆ เรื่องพ่อกับแม่มีอะไรน่าห่วงไหมไม่มีอาม่ากับอากงนะครับ ไม่มี ธุรกิจก็ผ่าน ครบ
แล้วมีโอกาสจะได้ กลับมาอยู่ไหม
ไปหา ไอ เอก
เอก ไปหาเอก
เอก ชื่อเอก
ตัวเอก
อืม
จะมา เรียน ที่นี่หรือ เต็กกา
เทกา
จะ ฉีก
ฉีก ฉีกโต
อย่า
อย่างด
งด
อย่างง
อย่างง
สนิทกัน
สนิทกัน
ไม่งงเหรอ
อะไรไหมครับ
ตั้งใจ
ตั้งใจก็ทำ พร้อม จึงทำ ไม่ พร้อม อย่าทำ ทำ แล้ว
เลิก
เลิกไม่ดีไม่ดีไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
นะ ครับ คิดดู เอาเด้อ
เออ เจริญ
เจริญพร ห้าห้าห้า
อ่าน อ่านว่า
ก็ผมอ่านนะว่านาค
ว่า
พ่อมัน ยิ่ง โหด อ่าน ยาก ทั้งบ้าน เชิญครับ
ชื่อนาค
ไม่
ไม่
ชอบ แก้ว
มัด
มัด นาคหรือ ชื่อเขา หอม
จะถวาย
เชิญเลยครับ
เทียนจือหลาน
เก่ง
อันนี้กลิ่นอะไรนะ
เหล้าค่ะ
กลิ่นหอมจัง
มาจากสวน
จือหลานเนี่ยสีฟ้า
แก้ว มัด
หน้า
นาค ไม่ ชอบหรือ
ไม่ดีหรือ
แก้วผูกมากค่ะ
แล้วไม่ดีหรือ
พ่อกับแม่เขาเปลี่ยนนะคะไม่มีสิทธิ์เลือก
เปลี่ยน
เปลี่ยน แล้วดีไหม
ก็ดีตรงๆค่ะ
ถ้า เลย เปลี่ยนให้ เป็นแก้ว มัด นาค ห้า
ถาม
ถาม มีอะไรตอนนี้มีอะไรที่น่าห่วงไหมหรือต้องแก้ไขปรับปรุงไหมมีสิ่งอะไร มีสิ่งที่ไม่ดีติดตามมาไหมครับ แล้วก็อยากให้พระอาจารย์ชี้แนะเรื่องการงานธุรกิจที่เหมาะสมที่จะทำครับ ให้มีชีวิตมั่นคงมีเงินที่ดีครับทำแต่ทำการค้าขายแล้วก็เปิดร้านอาหารขายเครื่องสำอางครับ แล้วก็ ตัวลูกศิษย์ที่มาแล้วก็คนในครอบครัวมีอะไรที่น่าเป็นห่วงไหมมีอะไรที่ต้องแนะนำไหม แล้วก็ฮวงจุ้ยที่บ้านดีไหมมีอะไรที่ต้องแก้ไขหรือไม่ ก็ถามเรื่องแฟนครับอาจารย์สอบถามแฟนเรื่องสุขภาพและธุรกิจครับอยากให้พระอาจารย์ชี้แนะ ทำงานเกี่ยวกับขนส่งอย่างเงี้ย ลืม ไม่ได้
ฟัง
สุรา
ที่
สุรา มางานเดิน
เอาก่อนไหน
ใช่สุรา
ลาอะไรนะ
น้ำมัน หมด
น้ำมัน
เดินทางไม่ได้
ยังไม่ถวายครับ
เครื่องไม่เดิน
เนี่ยถวายไหม
เจียคิ้ว เจียคิ้วโต้
ด้านนั้นเลยครับ
โอ้โหกลิ่นหอมมากเลย
เนี่ยด้านนั้นเลย หอม
น่าซื้อของ
ทาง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 
หอม
จริงๆนะเนี่ย
ศิลปะชอบ
เยี่ยมหอมหอมหอมกลิ่นเหล้านี่หอมมากเลย ขอดู ที่ก่อน
บ้าน
หวานแบบ
เข้า หมู่บ้าน พบ วงกลม เลี้ยวขวา ไปทางขวา เจอ ซอย 2ซ้ายเลี้ยวซ้าย บ้านอยู่ ขวามือ หลังที่ 10
ใช่ค่ะเป๊ะค่ะ
5ขนาดเมา นะ เองล่ะ
ลืมนะจ๊ะ
เจ้าที่ดี
ค่ะ
เก่ง แรง อยู่
ตรง
ตรง ทางเข้า
วง
วงกลม นะ
อ๋อ
บอก E D D นะ กิจการจะ ดีจะ ร่มเย็นนะ มีอะไรถวายพิเศษไหม ไม่เอา ปลายเดือนมาไหม
กิฟ
ปลายเดือนมาไหมกิ๊บ
มาไหมกิฟ
ต้องดู ช่วงนี้หนูไม่ค่อย
27 28
ตึงๆค่ะแล้วก็ลางานหนูไม่แน่ใจว่าลางานแล้วเพราะว่าเพิ่งลา
อย่า
ตึง
ตึง มันจะขาด
อืม อยากมีเงินเหลือๆค่ะ
ห้า
ค่ะ
ช่วงนี้หนูพึ่งใบวงแตกเยอะค่ะ ต้องเคลียร์
คิดเอา
ค่ะ
หอมใคร
ชื่อหอม
ปู่ค่ะ ยังอยู่ใช่ไหม
มา
อืม
ละ ละไม
ย่าค่ะ
ตกต้น
โอ้
ไม้
ใช่ค่ะ
ตายหรือ
เขา ครูค่ะ เขาอยากได้อะไรคะ
ปะ ประภา
ใช่ค่ะยายค่ะ
สะดวก วัด ใหม่ลำ
ผักชี
ผักชีหรือวัด
ใช่ค่ะ วัดที่ภาวาส
พา วัดที่พา
วัดที่ภาวาส
สะดวกวัดไหนครับ สองวันนี้สะดวกวัดไหนครับ
วัดที่ภาวาส
ไปทำบุญให้ มาก ให้พวกอีนะ
ได้ค่ะ
ปะ พา
ค่ะ
พึ่ง เสียหรือ
เพิ่งครบรอบไป4 ปีค่ะ
อี คิดถึง กว่า สองตน แรก
ใช่ค่ะ
ไปทำนะ ซิโกมาตั้งป้าย ให้อี ทั้งสาม ด้วย นะ
ยังไม่ไปเปลี่ยน
ปี
มาเสร็จ
พี่ปีอะไรครับ
ขาวค่ะ
ปี หน้า หลัง วันเกิด ลุย เรื่องธุรกิจด้วย ปีหน้าหลังวันเกิด ลุยนะ ครับ ห้า
หรือว่างานที่ทำอยู่ดีแล้วให้ขยายเพิ่มใช่ไหมคะ
สี
สีใช่ครับ ใช่ปีหน้าหลังวันเกิดค่อย นะ ครับ
อะไรนะ
ผี บอก อย่า ใจร้อนนะ แล้ว
โตแล้ว
โตแล้ว
คิด
คิดให้มาก ทำ อะไร คิด นะ แค่นี้ ปะพาบอก เรื่องชีวิตโดยรวมมีอะไรน่าเป็นห่วงไหมมีอะไรติดตามติดขัดควรต้องแก้ไขตรงไหนไหม หนึ่งมาซิโก สอง มาหลอก มารอมาขอ จุดเทียน พวก
แขก
เขาพวกแขก
โอเค
27 28ต้องมาแล้ว
พี่ผู้ชาย
ก่อนกลับก็ขอก่อนเลยเดี๋ยวตรงให้
ขนส่ง ขอ ไตร ไตรตึงเหรอไตรตึง ซาจับ
ซาจับ
ซา
ซากับซา
มั้ง
มั้ง
มันมีแค่เหยียบสีมีซาซาด้วย
อะไรครับ
มีซาซาด้วย
เมีย
เมีย
งง แล้ว <laughs> ถาม
ถาม
แทน ถาม
ผู้ชายถามแทน
เลยครับ
พี่มีอะไรถาม
พ่อแม่ผมมีอะไรให้คุณทั้งหลาย
ไม่
แล้วพ่อว่าไง พ่อนั่งไปดี
มาจาก
เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆ
ครบนะ
ครบหรือยังครับที่ถามมา
เรื่องการงานเรื่อง เมื่อกี้เนี่ยไปแล้ว
หนูที่ว่า
ธุรกิจก็เนี่ยไปแล้ว
ที่หนูอยาก
ครับ
เปิดร้าน
เปิดจะ
คน
สิริ สิริพันธ์
โอ้
สบาย
หมายถึงว่าให้แม่ ทำ
สี
สี ดวงอี แข็ง เรื่อง
ไม่ใช่
ก็เอาชื่อมาทำ
ชื่อ
ก็จะเป็นพ่อแก่ อำ
พัน
พัน
ชื่อพ่อ
ไพร
ชื่อพ่อชื่อเก่าพ่อค่ะ
เออ
ซาจับซาที
เปลี่ยน ให้
ไตตึงเพศ
วุ่น
เรียนหนูอ่ะ
ซาจับซาที
เปลี่ยน เป็น
ซาจับซาที
อะไรนะ
จำนวน 36
อำพัน
ที่เปลี่ยนเป็นอะไรครับ
อำพันธ์เป็นอธิพัฒน์ค่ะ
จำนวนสามีที่เป็น
อธิพัฒน์
อธิพัฒน์
พระอินทร์
ใช่ค่ะ เขาป่วย
สิริพันธ์
สิริพันธ์
เป็นนัดดาพรค่ะ โอ้ยตายแล้ว
ฟัง
ฟังดู รู้
หรู
เปลี่ยนไหมเตา
ไม่เปลี่ยนครับอาจารย์
ไตรตึงเพศ
ชื่อนี้ดีเลยครับ
เหรอ
ไตตึง
อำพันธ์เขาเป็นโรคที่ตรวจไม่เจอว่าเป็นอะไรอะค่ะมัน หนูปวดหัวกลัวเขาตายอะ
เอามา
สี่
สิ
เป็นอะไร
มา วัน ก้งเทียน27ใช่ครับ
ต้องเทียน 7 28
สีใช่ครับเกียรติมาไหว้ก้งจุดเทียนครับ นี้ไปชื่อ ครบ
ขอโชคลาภหนูด้วยนะคะจะได้มา
ขอ
คะ
ขอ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 
ทั้งศาลเลยขอทั้งศาลได้หมดเลย
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ขออุ้ยท้อ
ขออุ้ยท้อครับ
ขออาม่าเป็นได้
ที่จะหล่อท่าน 28
อาม่า อาม่าเป็น
อุ้ยท้อพอจ้า
เจริญ พร
เดี๋ยวเสร็จแล้วจะแจ้งอีกรอบหนึ่งครับเสร็จ
นี่แหละอุ้ยท้ออยู่ตรงนี้เลยครับผม
ครับอาจารย์
อุ้ยท็อป ซา
ทิน
ทิ
จับไตรจุด
ทิน
ธินกรใช่ครับ